ปัญหาที่มักพบเจอในการตัดเฉือนวัสดุเหล็กหล่อ คือน้ำยาหล่อเย็นที่เกิดการปนเปื้อนจากเศษวัสดุที่เป็นผง ทั้งคราบสกปรก คราบเหนียวสะสมหนา ที่เกาะตามส่วนต่างๆของเครื่องจักร ซึ่งส่งผลต่ออายุการใช้งานของเครื่องมือ และคุณภาพการผลิต สาเหตุสำคัญมาจากการที่น้ำมันหล่อเย็นเกิดการปนเปื้อน และประสิทธิภาพการชะล้างสิ่งสกปรกเพื่อลดการยึดเกาะไม่ดีพอ ปัญหาเหล่านี้จะลดลง หากเลือกใช้ LUBRICAN Duralube เอฟ อาร์ สิบ น้ำมันหล่อเย็นที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับวัสดุเหล็กหล่อโดยเฉพาะ น้ำมันรุ่นนี้มีสารหล่อลื่นกึ่งสังเคราะห์และสารพิเศษ ช่วยลดการเกาะของคราบเหนียว และเศษผงเหล็กหล่อ ช่วยเรื่องการหล่อลื่น และการระบายความร้อนได้ดี อีกทั้งยังช่วยป้องกันสนิม ซึ่งเกิดขึ้นง่ายบนชิ้นงานวัสดุเหล็กหล่อได้เป็นอย่างดี ในต้นทุนที่เหมาะสม นี่คือตัวอย่างสภาพชิ้นส่วนของเครื่องจักรก่อนใช้น้ำมัน Duralube เอฟ อาร์ สิบ จะเห็นว่ามีคราบเหนียวดำเกาะหนา บริเวณผนังและหัวชักเครื่องกลึง จนมองไม่เห็นตัวอักษรบนหัวชัก แต่หลังจากใช้งานเป็นระยะเวลา สอง เดือน คราบดังกล่าวก็เบาบางลงอย่างเห็นได้ชัด หลังจากการใช้ Duralube เอฟ อาร์ สิบ ไประยะเวลาหนึ่ง คราบดำ คราบเหนียวจะค่อยๆหลุดออกจากชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องจักร ช่วยให้เครื่องจักรสะอาดขึ้น แม้ชิ้นงานจะเป็นเหล็กหล่อก็ตาม หากคุณต้องการคำปรึกษาหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ให้ Factory Max ดูแลนะครับ